บ้านผมมักจะมีแต่เรื่องตรงกันข้ามเสมอ ไอ้ที่อยากให้ใหญ่ มันกลับไม่ใหญ่ ตรงไหนที่ไม่อยากให้มันแข็ง มันก็ดันแข็งแข็ง วัยรุ่นเซ็งเลย
แน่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 อะไรแข็งเนาะพี่ทิศอย่าบอกนะว่า
<laughs> ดินที่บ้านปลูกอะไรก็ไม่งามเลย มันแข็ง
พี่มีเงิน229 บาทไหม
อย่าบอกนะว่าจะยืม
ไม่หรอกพี่จะบอกว่ามีเงินแค่229 บาทพี่ก็ปรับปรุงโครงสร้างดินได้ด้วยเงินไหลมาเงินไหลมาโดดเด่นเรื่องแก้ปัญหาดินดินเป็นกรดด่างช่วยให้พืชแตกรากได้ดีดูดกินธาตุอาหารได้มากขึ้นแก้ปัญหาดินเค็มดินแน่นทึบช่วยให้ดินฟูขึ้นมีช่องอากาศมากขึ้นสามารถอุ้มน้ำได้ดีขึ้นดินสามารถละลายปุ๋ยได้มากขึ้นพืชจึงได้รับธาตุอาหารได้มากขึ้นใช้ได้กับพืชทุกชนิดใช้รองพื้นก่อนปลูกและใช้ผสมร่วมกับปุ๋ยเคมีใช้1กระสอบต่อ1ไร่เงินไหลมาเงินไหลมาใครๆเขาก็ใช้กัน
ใครๆเขาก็ใช้กัน
มีจำหน่ายแล้วที่ร้านเกษตรรุ่งเรืองเลิงนกทาและเกษตรรุ่งเรืองสาขาสีแก้วอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรโทร 062-263-5993
ข้าวโตไวใส่เงินไหลมาข้าวโพดฝักใหญ่ใส่เงินไหลมาใส่ยางพาราพืชผักผลไม้ใครๆก็ใส่เงินไหลมา